เป็นไงคะพรีเซนเตอร์วันนี้
ฮอตเหมือนอากาศเลยนะคะ
ครับผมหมายถึงว่าพรีเซนเตอร์ฮอตเหมือนอากาศ
เออ ใช
ใช่
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้
เออ
เฮ้
สุดๆไปเลยได้ทำงานกับพี่เตยด้วยเออเป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับ ก็ดีแล้วจริงๆติดตามคือเราติดตามพี่เต้ยตั้งแต่ตัวเท่านี้ฮะแล้ววันหนึ่ง
แรงมาก
เราตัวเท่านี้
ใช่ใช่ผมอายุแบบ13
เออ
14อย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งได้มาทำงานกับเรียกว่าเป็นแบบว่าแบบ
เออ
ไอดอลคนหนึ่งของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีเป็นเกียรติมาก
เออ
เห็นพี่เต้ยบอกว่าตอนช่วงนี้เราแพรวๆขึ้นมาก
เออ เออ
ก็เติบโตขึ้นตามอายุครับผมตอนนี้ก็ 30แล้วก็
เออ เออ
ครับ
พี่เต้ยบอกว่าเราไม่มีความเขินไม่มีเกรงไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
ก็มี Biore บล็อกสุดทุกทาง
เออ
แล้วบล็อกพี่เต้ยไปก่อน
เออเขาบอกว่าเราเริ่มต่อปากต่อคำแล้วตอนนี้
ครับผม ใช่ครับผมต้องเติบโตกับการเรียนรู้บ้าง
เออ เออ
ครับ
ร่วมงานกับพี่เต้ยเป็นไงยังมีเขินอยู่ไหมหรือว่า
ไม่เขินแล้วเพราะว่าเราทำงานบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนแบบมีเพื่อนเล่นในเซตอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าการทำงานก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
เออ เออ เออจากวันหนึ่งเนาะเป็นไอดอลที่เราแบบเห็นแต่เด็กๆอะวันหนึ่งเราได้มายืนข้างเขาแล้วทำงานด้วยกันน่ะเจฟเออ
ก็ว้าวนะหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครจะไปคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะได้มาทำงานกับไอดอลที่เขาชอบอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
เรียกว่าสานฝันได้ไหม
แล้วก็
ก็สานฝันวัยเด็กเหมือนกันนะ
เออเออ
เหมือน mission complete
ครับ ครับผม
จริงๆแล้ว
เหมือนเราก็ได้เจอนะตอนการทำงานพอเริ่มมาทำงานในวงการก็ได้เจอแบบหลายคนอย่างพี่บริสแลมอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างได้เจอแบบพี่ปูพงษ์สิทธิ์อย่างเงี้ยอะไรเราก็ได้เจอแบบไอดอลในวัยที่แบบเราเด็กๆมาตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ว้าวเหมือนกันนะได้เหมือนสานฝันวัยเด็กมันดีเลยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออ
แต่วันนี้เราก็กลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า <laughs> ก็หวังว่าเขาจะได้เก็บสิ่งดีๆไปใช้แล้วกัน
เออที่สำคัญคือมาทำงานพี่เต้ยพี่เต้ยหน้าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เออ เออ
ครับผม
ก็คือเคล็ดลับเขาเราต้องถามจากเขาไหมคะ
เคล็ดลับเขาก็คือน่าจะกันแดด
ความเด็กเนี่ย เออดีชอบ
ใช่ ผมพูดตามตรงนะว่าไอครีมกันแดดเนี่ยมันช่วยเรา
เออ
แบบว่าไม่ให้แบบผิวมัน damage จริงๆนะอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่าผมว่าผ่านมาช่วงที่มันทาจริงๆกับช่วงที่ไม่ได้ทามันเห็นผลชัดเลย
เออ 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 เออเพราะเขาบอกว่าเขาอยู่กับ
ครับ
Biore มา10 ปีอ่ะ
ครับผม
มาเห็นพัฒนาการมาตลอดว่าสินค้ามันคุณภาพจริง
ใช่อย่าง Biore เขาก็แบบครบมันก็จบที่ตัวนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะ
เออ อืม อ่าโอเคเอาเราฝากหน่อยครับ
ครับ ครับผมก็ฝาก Biore ด้วยนะครับผมก็คือเนื้อไม่เหนอะหนะเหมาะสำหรับคนแบบผมอะคือแบบไม่ชอบเนื้อครีมแบบเหนียวๆอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออ
แล้วก็กันน้ำได้ด้วยเหมาะกับช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะถึงด้วยนะครับผมแล้วก็กันแดดได้แบบว่า
อ่า อ่า
UV บล็อกแน่นหนาแน่นอนครับผมฝาก
อื
Biore ด้วยครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยครับผมก็คือเจฟซาเตอร์กับพีเตอร์นะครับผม
ม เอออ่ะแซวหน่อยช่วงนี้เห็นหน้าทุกวันเลย
งานแน่นมาก
<laughs>
งาน
คิวฮอตสุด
งานเจฟแบบว่าแน่นมากๆทั้งพรี
ครับ ครับ
ปีทองไหมคะเจฟ
เซนเตอร์ทั้งอีเวนต์
มีอะไรนะ
ปีทอง
ปีทอง
ก็ปีที่แล้วก็ถามอันนี้ก็ผมรู้สึกว่าปีทุกปีมันมีความทองในแบบไม่เหมือนกัน คือ
ทองยังไงคะ
สมมุติว่าอีก 5 ปี เราอาจจะไม่ได้คิวงานแน่นขนาดนี้ เราอาจจะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับสัตว์อยู่อะไรอาจจะเป็นคิวทองในอีกแบบนึงเขาเรียกว่าปีทองในอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
มันอยู่กับความสุขมากกว่า ตอนนี้เราสุขสนุกสนุกในการทำงานรู้สึกว่านี่ก็เป็นปีทองปีที่แล้วก็เป็นปีทองอะไรเงี้ย
เออแบ่ง energy ทำงานยังไงทุกวันเนี่ยมีทั้งพรีเซนเตอร์มีทั้งอีเวนต์มีทั้งร้องเพลง
ผมว่า energy ผมมาจากคนที่เหมือนคนวันเสาร์ที่มา
อ่า
คือเราให้เขาเขาให้เรา มันก็เลยรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้เรื่อยๆ
อืม
มันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ
อ่า แต่วันนี้นึงตอนนี้เห็นหน้าเจฟทั่วหัวเมืองละพรีเซนเตอร์เธอแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัว
กวาดหมดละ
ครับผมครับ
ปีนี้ประมาณ50ตัวละ
นับหรือยังคะ
ไม่ถึงครับ <laughs>
ลองนับลอง
ประมาณ
นับหรือยัง
ลองนับหรือยัง
17ประมาณนี้ครับ
โอ้โหอันนี้แค่ต้นปีใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ ครับรวม brand am รวมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ใช่
มีส่วนไหนของร่างกายที่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะ
หัวใจครับ
เออ
โอ้ยคิดฟังผ่านปากมาเลยนะ
เออ เออเพราะจริงๆเขาบอกว่าจริงๆพรีเซนเตอร์มันเป็นตัววัดความฮอตของศิลปินคนนั้นเออแสดงว่าเธอก็ฮอตมากเท่าๆกับอากาศอะตอนเนี้ย
เออ ครับ ครับ เออผมว่า คือ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราได้มา
อ่า
speak message ในหลาย ๆ แบรนด์อะไรเงี้ยมันหมายความว่าเออเขารู้สึกว่าเราเหมาะกับ character ของแบรนด์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เราแบบ
อ่า
มันก็เป็นเกียรติสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยที่หลาย ๆ คนเขาชื่นชอบในผลงาน แล้วก็อยากให้เรา speak message ก็ขอบคุณขอบคุณครับ
อ่า
คิวงานตอนนี้ยาวไปถึงไหนแล้ว
ถึงปีใหม่ปีหน้าครับ
ปีหน้า
เอา
โอ้
งาน
ดีๆจริงๆเหรอ
ปีนี้เต็มหมดแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าปลายปีก็ยังมีแต่ว่าคิวที่ยาวที่สุดคือปีใหม่
อ๋อที่จอง
ปีใหม่แล้ว
ที่กำลังจะถึงเนี่ยครับผม
ข้ามปี
อ๋
ใช่
งานเยอะอย่างนี้แล้วเรื่องสุขภาพของเรา
อ
มันเป็นมีผลกระทบไหมคะ
ก็จริงๆสุขภาพอาจจะช่วงที่ผ่านมาป่วยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเรียนรู้ที่จะ
เออ
แบ่งเวลาได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็ได้พักผ่อนได้เพียงพอขึ้นอะไรเงี้ยก็มีวิตามินมีอะไรมาช่วยเสริมก็มันโอเคขึ้น
อ่ามันพอจะเอาอยู่ไหมวิตามินเนี่ย
วิตามินก็เอาอยู่นะจริงๆช่วยมากเลยนะหมายถึงว่าพอเรากินไปแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยช่วยเว้ยอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
เรื่องส่งเรื่องเสียงนี้มีแบบ
อ่า อ่า
ต้องพัก
เสียงไม่ค่อยเสียงจะเป็นแบบว่าเหมือนถ้าจะเป็นมากๆก็คือจะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมมันจะเอฟเฟกต์เสียงแต่ว่าตอนนี้รักษากรดไหลย้อนมาแล้วก็โอเคขึ้นไม่มีอะไร
อืมไม่ได้
แล้วเราไม่ได้รับงานร้องเพลงแบบ คอนเสิร์ตชั่วโมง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 ติดกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามเพลงสามเพลงในงานอีเวนต์อะไร
เออ อ่า
แต่ซึ่งสามเพลงแล้วก็ใส่สุดทุกเพลงเลยนะ
อย่างเงี้ย ใช่ก็
แล้วก็ไฮโน้ตเหมือนกันไหม
ไม่เสียแรงแฟนๆที่มารออยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็
เออ เออ
ผ่านหลายเรื่องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องให้เต็มที่ให้เต็มแรงครับ
อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าจะหายหน้าไปละ
อ๋อไม่ถ่ายหน้าเป็นมันนานหรอกครับประมาณเดี๋ยวอีกสักพักก็เจอแล้วแต่ว่าแค่เดี๋ยวเจอกันช่วงสงกรานต์
เออ เอ
อ๋อ
ใช่
อาจจะหายไปสักอาทิตย์หนึ่ง
อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอจะหายไปแล้วก็ไปรับงานช่วงสงกรานต์
ใช่สงกรานต์นี่คือเจอกันแบบฉ่ำปอดอะ
แน่นๆเลย
อ่
ฉ่ำปอด
เออสงกรานต์
า
ครับผม
ว่ามา10งานละ
เออ จริงๆมีงานที่แบบติดติดกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกที่จะแบบมันไม่ไหวบางทีเราต้องพักเราก็เลยมันบางงานที่แบบขอโทษจริงๆไม่รับไม่ได้เพราะว่า
เออ อ่า
ไม่งั้นสุขภาพเราจะไม่เต็มที่ในวันต่อไป
อ่า แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยกให้เจฟเป็นศิลปินที่ไปดูโชว์แล้วคุ้มที่สุด
โอ้ยขอบคุณมากครับผมว่าทุกศิลปินมีเป็นเสน่ห์ไม่เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าบอกว่ามาดูโชว์เราแล้วคุ้มแล้วแค่นี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว
เออ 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 เอออืม
ย้อนกลับไปสงกรานต์หลายคนคาดหวังค่ะ
อ่ะ
ว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
สงกรานต์
คุณจะ
คาดหวังกันอีกแล้วเหรอ
เราจะยังไงคะ
ถอด
ชุดบนเวทีมัน
ถอดเสื้อ
จะแบบว่า
จะไม่มีชุดไหมคะ
จะ
เออ
เออมันขนาดไหน
แบบ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าชุดอลังอยู่
ถอดเสื้อเล่นน้ำ ชุดอลังเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าได้เห็นผมหัวเปียกเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดแน่นอน
เออ เออ
ก็คือ
แต่
ใช่
มันจะเปียกแน่นอน
ชุดจะมีแบบว่าชุดแบบจะไม่เต็มเท่าไหร่
ชุดก็จะมามีบางอีเวนต์ชิลบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามแรงน้ำอ่ะแรงดันน้ำที่ยิงกันเข้ามาแต่ก็อย่ายิงแรงมากให้ผมยิงลงไปก็พอ
รับหน้าร้อน เออ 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 คน
เออ
คนคาดหวังให้เจฟบอกว่ากระชากเสื้อ
อ๋อ
เปียกน้ำเออ
เออใครเนี่ย น่ากลัวมาก
ถามแทนคุณวันเสาร์
อ๋อ
เออ
บอกชื่อมาเลยคุณวันเสาร์คนไหน ครับผม
เออมันจะมีไหมเออ
ก็ไปลุ้นกัน
ก็รอดูรอดูรอดู
เนาะ
เออเขาบอก
อ่า
ว่าจะ
เออ
ฉับปอดขนาดไหน
เออครีเอทีฟชุดเจฟไม่ต้องทำงานหนักมากอ่ะออกอีเวนต์แต่ละทีอ่ะ
ก็เนี่ยฮะเห็นว่าเขายังไปเดินหาเสื้อเลยหาอะไรอยู่
อันนี้จริงหรือมุก
อ๋อ
อ่ะไม่จริงอันเรื่องจริงเลยเมื่อกี้เดินผ่านไปดูเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วมีบีฟไหมอยากได้แบบไหน
ครับผม
เออ
มีเขาก็จะส่งมาให้ดูแล้วก็แบบวงไปให้
อ่า
อ่า
ใช่
แสดงว่าทุกงานที่มันเซ็กซี่อะไรก็
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องผ่านตาใช่
คือผ่าน อ่า
อ่า
มันเซ็กซี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ทิชชู่
เออ
เออ
ชุดพันกระดาษทิชชู่
เซ็กซี่ ชุดพันกระดาษทิชชู่
ชุด โอ้โหในธีมอะไรอ่ะ ในธีมแบบว่า
ทีมพันเทปแล้วไง
เตรียมพร้อมเปียกน้ำ
ทีมพอเปียกอ่ะสาดแล้วเปียกเลย
อ๋อ
เปียกเลย
เออ
แบบเปียกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออันนี้คิดงานแทนครีเอทีฟ
อ๋อขอบคุณมากยังว่างอยู่นะบริษัทยังว่างอยู่นะ
เออ เออ เขามีคนอยากขอบคุณครีเอทีฟเหมือนกันเห็นชุดจึ้งสุดๆแต่ละงานที่ขึ้นเวทีเนี่ย
อ๋อ ครับผม ก็ได้ enjoy ในทุกๆที่เราใส่ใจในทุกอย่างเออหัวจรดเท้าเพลง
เออ เออ เออ
list เพลงทุกอย่าง
อ่า
ขออีกหนึ่งเรื่องเรื่องบัตรคอนเสิร์ตหลาย
คอนเสิร์ตไหมเออ คอนเสิร์ตเรา
ครับ
คนก็คือบอกว่าเป็นศิลปินที่แบบ เขาเรียกอะไรนำทางในการตามล่าหามิจฉาชีพ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกคือมันนิสัยไม่ดีอะแบบว่าการที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็เงินมันเป็นเรื่องสำคัญบางทีเขาเก็บเงินมาทั้งเดือนแล้วมันโดนหลอกไปอย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบเขาอะใช่ไหมฮะมันก็ตามที่ว่าไว้เลยอะคือครับ
อ่า
คือเราอยากจะแบบตามตัวให้ได้จริงๆแบบถึงต้นตอของ
จริงๆจริงๆก็มีทีมอยู่ที่ตามหาว่าใครเป็นใครเพราะพวกนี้ใช้
คนทำใช่ไหม
acc ที่มันแบบเปิดแล้วก็ปิดเป็น acc หลุมอย่างเงี้ยบางทีเป็น acc เดิมก็มีนะ
อืม
ก็ list ก็ทีมตูก็ list ไว้ในaccount ตูว่ามี
อืม
acc ไหนได้บ้างแล้วก็ไปตามตอบที่เป็นมิจฉาชีพบ้างอะไรเงี้ย
อ่าจริงๆเราก็เห็นใจถูกไหมเห็นใจคนที่เขาแบบ
โอ้มันยิ่งกว่าเห็นใจอ่ะมันคือแบบ
เออ เออ
โอ้โหมันแบบ
บางทีเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตเออ
เออบางที อย่างแฟนคลับบางคนเขาอายุน้อย บางคนเขาทำงานหนักบางคนเขานี่คือเงินก้อนหนึ่งที่เขาเจ็บมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อยากมา เอออยากมาซื้อความสุขอ่ะเออ
เอออย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
เออโมโหแล้ว
โยนลงน้ำเลย
เออโมโหแล้วโมโห
<laughs> เออเริ่มโกรธ
อันนี้โกรธยังอันนี้โกรธยัง
โม
เริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
อันนี้ อันนี้โมโหแทน
เออเริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
อันนี้โมโหแทนแฟนๆ
สมมุติว่าสมมติหา
เออ
เออ
เจอแล้วได้เจอหน้าคนที่ทำจริงๆมิจฉาชีพจริงๆอยากจะพูดเลยเหรอ
เออ
จะพาไปที่นั่นเลยไปที่โรงพัก
คะ
เอ
ไปด้วยกันเออ
อ เออ
ต้องได้เห็นดีกันอ่ะเออ
เออ ฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบอย่าไปทำอ่ะมันไม่โอเค
ผมว่านี่มันเป็นเรื่องของ
จิตสำนึกเหรอมันเกินจิตสำนึกปะอืม
มันเป็นอยู่ข้างในอ่ะเอ อมันยากแต่ว่าวิธีการต้องป้องกันด้วยทางกฎหมายดีกว่า
อืม
อ่า
ทำให้เป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าจับได้คนหนึ่งก็ต้องแบบให้สื่อประโคมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบอกเลยอย่ามาลองดีกับเจฟ
อืม คาดหวังไหมว่าให้จับได้
เออโกรธแล้วน่ะเออ
เออโกรธแล้วเนี่ย
เออ นี่โกรธแล้วเหรอโกรธจริงแล้วเหรอ
โกรธจริงโกรธจริง
เออเออ
โกรธจริงโกรธจริงครับ
เออ
เอาใจช่วยนะคะ
อืมแล้วคอนเสิร์ตเราซ้อมไปถึงไหนแล้วคอนเสิร์ต
โอเคเรียบร้อย
ก็ประมาณ 70-80% แล้วครับใช่ก็เตรียม
ใหญ่ อ่า
list เพลงเตรียมอะไรเสร็จเตรียม guest เสร็จแล้ว
อ่าเตรียม guest เราด้วย
guest ว้าวมาก
จริง
spoil
ใน
เปล่า
ได้เลยพูดได้เลยพูด
2 วัน
spoil ได้ไหม
ได้เลยเมื่อวานบอกว่าไม่ซ้ำกัน
สื่อมาจากสื่อไหนครับเนี่ย
<laughs>
ยังไม่บอกยังบอกไม่ได้
เออ guest ก็คือสุดๆเลย
ใช่ใช่ต้องเป็นแบบว่า2วันไม่เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์แน่
อ่
อ๋อ
แต่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือแบบว้าว
า อ่า
อันนี้เลือกจากอะไรคะเกส
เลือกจากความเลือกจากส่วนตัวของผมเอง
ส่วนตัวชอบเอง
ชอบผลงานบ้างชื่นชอบ
เออ เออ
นี่แล้วพูดเยอะไม่ได้ด้วย
เออ
อะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
เออ อ่ะเขาบอกว่าคนที่จะมาขึ้นเวทีกับเจฟนี่เสียงต้องอลังการ
ผมว่าไม่เชิงครับมัน
เออ เออ
คือเสียงอลังการไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นการเป็นนักร้องไม่หมายความว่าต้องเสียงอลังการเพราะฉะนั้นการเป็นนักร้องคือมีสไตล์ในของตัวเอง
เออ อ่า อืม
อืม
หรือไม่เป็นนักร้องก็ได้นะ
อ่า
คือผมว่าแล้วแต่
อ่า
ว่าเป็นใครแต่จะมี
อืม
guest ที่ไม่ได้เป็นนักร้องก็ด้วยก็มีนะ
อ่ะอ่า
คน
เอาละ
เป็นใครดี
เออ list เพลงนี่เตรียมยังไงคะ100 กว่าเพลง อันนี้ถามเรา
ยากนะแต่ว่า
เออ
คอนเนี้ยก็จะมีเพลงที่มันมีของเราด้วย
อ่า
เพลงที่เป็นเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงที่แม้ที่ทุกคนน่าจะรู้จักด้วย
อื
แกล้งถามสมมติคนที่กดบัตรได้วันที่2อยากดูเกตวันแรกทำยังไงดีคะ
ม เออ เออ
ย้อนเวลามาแล้วครับ <laughs> ทำไม่
ซื้อทั้งสอง
เออ
ได้
เออใช่เพราะเขา create ว่า guest ไม่เหมือนกัน
ต้องซื้อ2 วันนะคะเขาก็กดบัตรยากเหมือนกันนะ
เออ
ก็ เอาเป็นว่าแต่ละวันมีจุดเด่นไม่เหมือนกันดีกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เดาเอา
เออ
นะครับผม
ก็คือเขาคิดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเพื่อความว้าวโอเ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่
คขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอเคครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ๆ
ครับ